คนงานต่างด้าวโดยเฉพาะพม่าอยู่ที่ไหนมากที่สุดก็ให้อำเภอนั้นรับผิดชอบ พัทลุงมีสิบเอ็ดอำเภอ อำเภอเมืองเนี่ยรับผิดชอบไปเก้าสิบราย มาพบผู้ติดเชื้อ สามราย นะครับสามราย แล้วก็ พบผู้ติดเชื้อเนี่ยเชื้อไม่รุนแรงนะครับเชื้อค่อนข้างน้อย นะครับ อย่างไรก็ตามครับ เพื่อความชัดเจนแม่นยำเราก็ส่งตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับที่โรงพยาบาลพัทลุงนะครับอย่างไรก็ตามครับสามรายนี้ เมื่อครบนะครับก็ขอนำเรียนข้อมูลของผู้ติดเชื้อทั้งสามรายนะครับ ผู้ติดเชื้อนะครับ มีผู้สัมผัสใกล้ชิดสามสิบสี่รายหลังจากที่ตรวจพบแล้วนะครับว่าเขามีเชื้อเนี่ย ก็ไปสอบสวนโรคเสร็จแล้วมีผู้ใกล้ชิดจำเป็นที่จะต้องเอาสารคัดหลั่งไปตรวจเนี่ยถือเป็นความเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับ สามสิบสี่รายตอนนี้เขารับการตรวจแล้วสามสิบราย ยังตามตัวอยู่อีกสี่รายนะครับในส่วนรายที่หนึ่งนะครับผู้ติดเชื้อรายที่หนึ่ง รายที่สองนะครับเป็นพม่า พม่าที่ยิงสองรายนะครับแต่ผมขออนุญาตแยกไปแต่ละราย ทั้งสองรายครับทำงานที่เดียวกันนะครับ ทำงานที่เดียวกันเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง นะครับบริษัท ศูนย์ออกแบบ รับเหมาก่อสร้าง ทำงานที่เดียวกันครับ มีแรงงานพม่า สิบเอ็ดรายนะครับตรวจทุกคนแล้วพบสองราย นะครับรายที่หนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีก็เป็นผู้ชายนะครับ อายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยมาเข้ามาทำงานที่นี่ตั้งตามไทม์ไลน์ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยพบผู้ติดเชื้อรวมแล้วสามรายนะครับในรายที่สองกับที่สามเนี่ยนะครับ เนื่องจากทำงานที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกัน ก็สอบสวนโรคสอบสวนผู้ใกล้ชิด สอบสวนโรคนี่ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สอบสวนผู้งาน ผู้บังคับบัญชา ทั้งหมดเพื่อให้ได้ข้อมูลมากที่สุดปรากฏว่ามีผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับ เฉพาะสองรายที่สองพม่าเนี่ยนะครับห้าสิบเอ็ดคน ทุกคนมีอาการปกติตอนนี้ได้นำ ผลการตรวจ คัดหลั่งไปเรียบไปตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับทราบผลแล้วนะครับในส่วนนี้ห้าสิบเอ็ดคนตอนนี้ทราบผลแล้วสามสิบ รอผลอีกยี่สิบเอ็ด ทุกรายไม่พบอาการติดเชื้อแต่อย่างใดนะครับ สามรายนี้เมื่อเรา
ช่วงนี้ก็ตามสบายนะคะเพราะว่ากำลังจัดสถานที่ คงจะ ชี้แจงเพิ่มเติมจากที่เมื่อได้
เคร่งครัดในสิ่งเหล่านี้ บอกผู้สื่อข่าวว่าช่วยรณรงค์ต่อให้เข้มข้น นะครับแม้จะมีการแพร่ระบาดมากกว่านี้ถ้าเกิดมาตรการที่เราออกไปแล้วทุกคนเข้มข้นปฏิบัติ
ทุกคนตอนนี้อาการปกติดีทั้งสามท่านทั้งสามคนนะครับ เอ็กซเรย์ปอดก็ปกติ คือเหมือนไม่มีอาการใดๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องกักตัวอยู่ในห้องแยกของโรงพยาบาลบางแก้วทั้งสามท่านนะครับ เนื่องจากว่าผู้ป่วยมีอาการน้อยนะครับ วันแรกที่เราตรวจนี่เราเจอตรวจเจอเชื้อพบเชื้อ พอวันที่สามของการดูอาการเนี่ยเราก็ส่งตรวจซ้ำนะครับ ด้วยวิธีเดียวกันแต่ว่าใช้น้ำยาคนละคนละบริษัทกันเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าผู้ป่วยมีเชื้อหรือไม่ปรากฏว่าการตรวจครั้งที่สองนี้ไม่พบเชื้อแล้วอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าอันที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยโอกาสติดต่อเนี่ยน้อย ดูจากผู้ป่วยหรือผู้ใกล้ชิดสัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ใกล้ชิดไม่ว่าเป็นสามีหรือลูกหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆนะที่ตรวจเนี่ยไม่พบเจอเลยนะครับก็แสดงว่ามีความเสี่ยงต่ำค่อนข้างต่ำนะครับก็อาจจะต้องไม่ต้องกังวล ส่วนการรอผลการตรวจครั้งที่สองเนี่ยต้องรอจากกรมวิทยาศาสตร์นะครับคาดว่าน่าจะได้พรุ่งนี้นะครับเพราะว่า